สวัสดีเช้าวันที่ 5 ค่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว ก็ต้องซักผ้าให้เรียบร้อยเพราะว่าป้าเอาเสื้อผ้ามาจำกัดวันนะคะ ก็เลยต้องซัก วันนี้ได้เวลาเก็บเสื้อผ้าเข้ากระเป๋าแล้ว แล้วก็ได้เวลาอาหารมื้อเช้าแล้วด้วย อาหารมื้อเช้าวันนี้เป็นไก่พะโล้แล้วก็ซุปค่ะ จริงๆแล้วมันควรจะเป็นข้าวขาหมูเนาะ แต่ไก่พะโล้ก็ไม่แปลกตรงไหน กินเลยค่ะ โอเค เอายังกินยัง เมื่อกี้พยายามที่จะตัดไก่ออกมาด้วยช้อน แต่มันยากมากเลยอะ กินเลยนะ สงสัยข้าวจะแห้งคอ ขอซดน้ำซุปก่อน ซอสอยู่ตรงนี้ เขามีซอสให้ ตอนรสชาติไง อ๋อ ไม่ใช่ซอส น้ำราดมาบนไก่นี่แหละ เอาราดข้าวแล้วกันเนาะ มันจะเค็มไหม ไม่เค็ม ราดข้าวไปเลย ง่ายดี นึกว่าจะเป็นซอสพริกอะไรพวกนี้ มีผักคะน้ารองอยู่ข้างใต้ ไม่เลวค่ะ เอาไก่ทั้งชิ้นมาไว้ในนี้ดีกว่าเนอะ มันจะง่ายกว่าไหม เห็นผักแล้วอยากกินมาก อร่อยค่ะ ได้เคี้ยวผักก็อร่อยแล้วเนาะ ป้าเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายค่ะ พ่อแม่สอนมาดีเนาะ กินได้ทุกอย่าง แต่ของที่มันไม่แปลกเกินไปนะ ป้าว่าคลิปมื้อเช้าพอแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปมื้อเที่ยงค่ะ แอบดูลูกสะใภ้ทำงานแทนป้าค่ะ ซักผ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่โรงแรมแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแห้งก็เก็บลงกระเป๋าได้เลย วันนี้เตรียมตัวกลับบ้านแล้วค่ะ ป้าจัดกระเป๋า จัดทุกอย่างยกเว้นเสื้อตรงนั้นยังไม่แห้ง แห้งเมื่อไหร่ก็จะเอามาใส่กระเป๋าหมดแล้วค่ะ มื้อเที่ยงแล้วด้วย เปิดมากลิ่นหอมมากเลยค่ะ มีอะไรรู้ไหมรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นเต้าเจี้ยวหลน เต้าเจี้ยวหลน หมูทอด ไข่ต้ม เอ๊ะ วันนี้กับข้าวหลายอย่างแฮะ สงสัยจะฉลอง วันนี้วันสุดท้ายได้กลับบ้านแล้ว หั่นแบ่งครึ่งเลยแหละ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป ใส่บนข้าวด้วยไม่ลืม ทั้งไข่ทั้งข้าวใส่เข้าไป โอเคกินละค่ะ ขอเต้าเจี้ยวหลนก่อน ไม่รู้ผิดหรือเปล่านะ ใช่ไหม ใช่เต้าเจี้ยวหลนหอมเชียว กินเต้าเจี้ยวหลนก่อนเลย เมนูนี้ก็ไม่ได้กินมานานแล้วนะ เต้าเจี้ยวหลนเนี่ย กินไข่ต้มราดน้ำปลาหอมๆ ตอนนี้ก็หมูทอดบ้างล่ะ หมูทอดรสชาติดีคล้ายๆกับหมูแดดเดียวค่ะ หรือว่าหมูแดดเดียวก็ไม่รู้นะ อร่อยมาก ต่อด้วยส้ม หวาน จบกินส้มละ โอเค อย่าลืมไปต่ออีกมื้อหนึ่ง มื้อเย็นนะคะ อาหารวันนี้น่ากินค่ะ มีปลาดุกผัดพริกกับแกงจืดผักกาดขาวค่ะ แล้วก็ลำไยค่ะ ปลาดุกผัดพริกน่าอร่อยนะ กินเล่นก่อน <laughs> แกงจืดอร่อยค่ะ โอเค หยุดข้าวก่อน ขอต่อลำไย ลำไย เนื้อหนาหนา ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่แต่ก็โอเค ลามื้อเย็นมื้อนี้เลยนะคะ คลิปควอรันทีนวันที่ 14 จบไปเรียบร้อยแล้ว ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย